คุณเคยจินตนาการถึงรถกระบะที่ทั้งแข็งแกร่ง ทรงพลัง และยังมีเทคโนโลยีสุดล้ำในคันเดียวไหม ถ้าคำตอบคือใช่ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คือสิ่งที่คุณรอคอยยินดีต้อนรับสู่ Global Auto Motor วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสรถกระบะระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อความสมบูรณ์แบบทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและความสบายในการขับขี่ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว และทรงพลังมากขึ้นด้านหน้าดีไซน์ใหม่หมด ด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ผสานไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และดุดันในเวลาเดียวกันเส้นสายด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบ ให้ดูสปอร์ตและลู่ลมมากขึ้น ขณะที่ด้านท้ายมีดีไซน์กันชนใหม่ และไฟท้ายเลดที่เน้นความทันสมัยทำให้ Hilux Revo ดูโดดเด่นทุกครั้งที่ปรากฏตัวบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารโตโยต้ายกระดับความหรูหราให้เทียบเท่ารถ เอส ยู วี เบาะหนังคุณภาพสูง ให้ความสบายตลอดการเดินทางหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทาง ให้ความเพลิดเพลินไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมือง หรือออกทริปลุยธรรมชาติ การตกแต่งภายในใช้วัสดุพรีเมียมเพิ่มความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน ในด้านขุมพลัง Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดมหาศาล ถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็ว และนุ่มนวลระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบใหม่ ช่วยให้ผ่านเส้นทางสมบุกสมบันได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันดินโคลน หรือทางหิน Hilux Revo ก็พร้อมพิชิตทุกเส้นทางอย่างไม่มีสะดุด ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น โดยไม่สูญเสียความมั่นคงระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระ และหลังแบบแหนบคู่ใหม่ ช่วยลดแรงกระแทก และเพิ่มการยึดเกาะถนนทำให้ควบคุมได้มั่นใจทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางวิบากส่วนระบบเบรก และพวงมาลัยได้รับการจูนใหม่ ให้ตอบสนองได้แม่นยำและมั่นใจมากยิ่งขึ้น โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับความปลอดภัย Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบช่วยเบรก อัตโนมัติระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนออกนอกเลนทั้งหมดนี้ช่วยให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ สำหรับการเปิดตัว Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดจำหน่ายในประเทศไทย ช่วงปลายปีนี้ โดยมีหลายรุ่นให้เลือกตั้งแต่รุ่น มาตรฐานสำหรับงานหนักไปจนถึงรุ่น จี อ Sport ที่เน้นความสปอร์ตเต็มขั้นราคาคาดการเริ่มต้นราว แปดแสน บาท และอาจสูงสุดกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความหรูหรา และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ลงตัวที่สุดไม่ว่าคุณจะใช้ทำงานหนักในทุกวันหรือออกเดินทางไกลในวันหยุดรถคันนี้พร้อมเป็นเพื่อนคู่ใจที่ไว้ใจได้เสมอ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Global Auto Motor เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า